นี่คืออะไรเนี่ย
รถมอไซค์ไง
เฮ้ยใช่เปล่า
ไม่ใช่ที่จับมือถือใช่ไหม
อ่ะอันนี้นะที่จับมือถือเหรอ
ใช่ครับผม
แล้วที่จับมือถือยังไงไม่เห็นมีตัวเกี่ยวอะไรเลย
เฮ้ย อันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะ
นวัตกรรมใหม่
แรงดูดแม่เหล็กสิบเอ็ดจุด
แรงดูดแม่เหล็กสิบเอ็ดจุดโอ้โห
ใช่ เป็นคาคูดอนรุ่นแปดแล้วไป
เฮ้ยแล้วมันติดไงอ่ะพี่
นี่ก็คือเราติดตั้งกับรถมอเตอร์ไซค์ได้ปกติเลยครับกั้น
เอายึดแทนด้วยนี่
กั้นกระจกก็ได้หรือว่ายึดแฮนด์ก็ได้แล้วก็ในชุดจะมีแผ่นเหล็กให้แบบนี้
อ๋อ เอ้ย
เราแปะไว้ที่เคส
โห เหมือนรถยนต์เลยดิ
นี่ ใช่นี่นี่
เฮ้ยแค่เนี้ย
ใช่แข็งแรงมากครับผมใช่เป็นไงแข็งแรงมาก
เฮ้ย ดีว่ะเฮ้ยขอดูคนด้านด้านหลังหน่อย
อ่ะอ่ะดูด้านหลัง
เฮ้ยไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยอะ
อ่าเป็นไงสสวยป่ะ
สวยจริง
แล้วไม่ต้องมาคอยหมุนแล้วใช่ป่ะไม่ต้องมาคอยหนีบแล้วใช่ป่ะนี่แค่นี้เลยเวลา
อ่า อ่า แนวนอนได้ไหม
ได้ครับผมนี่
จริงไหมเนี่ย
อันนี้เป็นแนวตั้งใช่ไหมแนวนอนก็นี่ครับ
อ่า
นี่
เฮ้ย
นี่แนวนอนได้ได้ทั้งแนวนอนแนวตั้งเลยกลับหัวก็ได้กลับหัวเฉียงเฉียงก็ได้อะเฉียงเฉียง
เฮ้ย
เฉียงก็ได้
เอาแล้วเว้ยเฮ้ย
อ่าเป็นไงครับผม
เฮ้ยแม่งดีอ่ะ
อืม
แข็งแรงไหมพี่
แข็งแรงมาก
วัสดุเป็นอะไร
เป็นอลูมิเนียมอลลอยครับผม
อลูมิเนียมอลลอย
ใช่อลูมิเนียมอลลอยสวยปะ
โอ้โห ดีว่ะดีว่ะ
ไปหามาใช้นะ
เออแล้วจะจำหน่ายที่ไหนนะพี่
หน้าร้านครับผม
หน้าร้านอยู่ไหน
ไรเดอร์แปดเก้าอยู่บางแวกแปดเก้าครับ
เอาแล้วครับซอยบางแวกแปดสิบเก้า ราคา
หนึ่ง
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ
หก จาก จากตอนแรกอ่ะสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ
ครับ
แต่ร้อยตัวแรกนะ
ครับ
เอาไปเก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้าสิบเฉพาะตอนตัวแรก
ใช่แล้วก็มีให้เสื้อไปหนึ่งตัว
โอ้โหมีเสื้อหนึ่งตัวครับอันนี้
ของร้านไรเดอร์แปดเก้า ใช่
เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบติดกลางแฮนด์
อืม
ใครอยากได้ครับเรียนเชิญครับซอยบางแวกหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเอ้ยซอยบางแวกแปดสิบเก้านะครับผมยินดีต้อนรับครับผม
อ่า
นี่